โอ้สวัสดีครับ พบกับรายการ ออลอินวัน ที วี นะครับ วันนี้อยู่ที่เซิร์ฟ เอ็ม ซี ลูคิงนะครับ อ่ะ ที่ห้ามา <laughs> เฮ้ย พอ อ่ะ เวลาเข้า เวลาคนที่มาเล่นใหม่ๆนะครับ นี่ครับ ให้เราสมัครตามปกติ แล้วเขาบอกว่าเวลาได้สมัครเสร็จแล้วก็ออกเข้าใหม่เพื่อกันของหายนะครับ อ่ะ เราจะมาต่อ อ่ะ จะไปดูฝั่งนี้ก่อนนะคะ อันนี้คือโต๊ะ Enchant โห สามสิบเลเวลแล้วกันครับ Enchant เลเวลสามสิบ ว้าว <laughs> แต่ที่จับเลเวลมันไม่มี นี่ก็คือทิ้งที่ทิ้งขยะนะครับ มันต้องทิ้งให้เป็นจุดนะ ถ้าเกิดคุณไม่ทิ้งเป็นจุด เซิร์ฟจะ lag อันนี้คือบอส ผมจะพาไปดูครับ นี่อ่ะ เห็นป่ะครับ มีทุกอย่างครบนะฮะ นี่นี่จะแนะนำ อันนี้คือคุกขังเกียน ถ้าเกิดมีใครเกรียนบ้านคุณหรือทำอะไรของคุณ
ฮัลโหลพี่โออยู่ใน channel นี่ปะ อยู่เว้ย
แล้วคุณจะอ่ายังไงดี
เมฆอย่าเพ่งมาก อย่าเพ่งมากสิลูก
ถ้าเกิดคุณทำอะไรที่ไม่ดี
เค
คุณอาจจะโดนจับเข้าคุกนี่นั่นนะครับ อาจจะไม่มีใครช่วยคุณได้เด็ดขาด เพราะว่าโจรเนี่ย
เอ้าลืมเปลี่ยนชื่อ
และนี่ก็คือบอส บอส บอส ก็พลังงานเยอะเหมือนกันนะครับ อ่ะ พอพอพอไปที่อื่นต่อ นี่ อันนี้ยังไม่รู้นะครับ คืออะไร
shop
แอดมินเขายังไม่ปล่อย
ตอนนี้มี shop แล้ว
อันนี้ อันนี้คือ ที่ชาร์จพลังงาน ก็มาเป็น mod ส่วนหนึ่งนะครับ อ่ะ อันนี้ก็จะจบแล้วนี่ นี่ฮะ ถ้าเกิดใครอยากได้ของดีๆก็มานี่ กดที่ขอที่ เอ็น พี ซี นะครับ นี่ครับ มันจะมีให้เราเอาดินมาแลก มันจะได้ตามนี้ฮะ
เออพี่พี่เออแล้วนะ
แหลกๆ อันนี้ไม่แน่ใจคืออะไรนะครับ เนี่ย อันนี้ผมไม่ค่อยแน่ใจว่าคืออะไร เพราะว่าแอดมินยังไม่ได้ประกาศนะ
ไอ
นะครับ
ไอที่ว่าประตูอิฐอะเป็น shop
เนี่ย อันนี้ อันนี้คือเนี่ย อันนี้เนี่ยผมจะพาไปดูนะครับ นี่ ไป นี่ครับ อันนี้คือที่หาของตามปกตินะครับ
พี่พี่
แล้วก็
พี่มันชื่อไหนวะ
ถ้าเกิดใครที่อยากสร้างบ้านคนก็เดินหาได้ครับ เดิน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 หาไปเรื่อยเจอเองครับ อุ้ยอะไรใครมา อู้เรามาอีกแล้ว โอเคครับ
อ๋อ
พอดี พอดีเป็นพี่ที่เสกของอ่ะครับ เสก เสก ไม่สิ เอาของมาให้นะครับ เนี่ย เป็นพี่
เออตัวที่ตัวหนึ่งเออใช้ตัว
ผมจะให้เว็บดาวน์โหลด
ใช้ตัวสไปเดอร์แมนเสกเอา
นี่ค่ะ เนี่ยเว็บดาวน์โหลดนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ไว้ใต้ description ของ ของเว็บเออ
ไอ้ปอนอยู่ไหน
ของคลิปนี้นะครับ อ่ะ นี่ครับ พิมพ์มาใน Google นะครับ ถ้าเกิดใครไม่ต้องการพิมพ์เนี่ย นะครับเอ็มซี
ให้ทำไม
นะครับ แล้วก็เข้าไปพิมพ์มีเสียงดังมาอีกแล้ว
พี่ให้กูฐานไปแล้ว
เดี๋ยวจะเตรียมเดินนะเฮ้ย สาย เอาละ ได้เวลาพอดีกำเสียงดัง โอเคครับ มาต่อกันเลย ดีเสียง
เฮ้ยเดี๋ยว ทำไมตูไม่ได้อยู่ใน
พอดีเราเสียงอันอันอันนี้ อันนี้เนี่ย ก็จะมีเว็บตรงนี้ เออว่าใช่สิ จะมีตรงนี้อยู่นะครับ นะครับ ถ้าเกิดใครที่อยากเล่นก็กดดาวน์โหลดอันไหนอันนึงนี่คือวิธีดูนะครับ วิธีลงนะฮะก็ แล้วก็เกิดใครที่ดูเสร็จ นี่ฮะ มาช่วยกันอันนี้นะมาช่วยกันถูกใจทางเว็บเนี่ยนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย